อ่าครับผมถ้าใครเจอปัญหาเกี่ยวกับการตอนกิ่งไม้นะครับ ตอนกิ่งต้นไม้ การตอนก็คือการขยายพันธุ์พืชชนิดหนึ่งนะครับ โดยไม่อาศัยเพศนั่นเอง การขยายพันธุ์พืชโดยอาศัยเพศก็คือปลูกจากเมล็ด อันนี้เรียกว่าการขยายพันธุ์พืชโดยอาศัยเพศ แต่การตอนเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่ไม่อาศัยเพศนะครับ กิ่งที่ตอนออกไปจะเหมือนต้นแม่ จะเหมือนต้นที่เราตอนออกไปทุกประการนะครับ ก็เหมือนแบบแยกร่างหรือโคลนนิ่งออกไปนั่นเองประมาณนี้ แต่ว่ามันจะมีกิ่งไม้บางประเภทที่บางคนบางท่านหรือว่าหลายๆท่านจะประสบพบเจออยู่คือตอนแล้วออกรากช้าหรือว่าตอนแล้วไม่ออกรากเลยนะครับ ต้นไม้ที่จะพูดถึงนั้นก็คืออย่างเช่นละมุด อ่าขนุนนะครับ มะม่วง ผักหวานป่า และอื่นๆ ให้สังเกตแบบนี้นะครับ ต้นไม้ชนิดไหนที่ตอนออกรากยาก คือต้นไม้ชนิดที่มันมียางครับ มียางเยอะๆ อ่ามีประตูเรากรีดเปลือกเนี่ย ยางจะไหลออกมาเป็นสีขาวข้นๆ หรือว่ามียางออกมาเยอะมากๆ อันนี้คือต้นไม้ที่ตอนยากนะครับ ก็คือให้สังเกตแบบนี้ไว้ก่อน แต่มันมีวิธีการที่ให้ออกรากไว ก็คืออันนี้คือเทคนิคที่ผมจะนำมาบอกทุกท่านว่ามันทำแบบไหน มันมีเทคนิคแบบไหนบ้างที่จะทำให้ออกรากได้ไวขึ้นนะครับ มันมีเทคนิคอยู่ก็คืออ่าต้นไม้ชนิดไหนก็แล้วแต่ที่ออกรากยากๆ ให้ไปควั่นนะครับ ควั่นกิ่งทุกกิ่งเลยนะครับ ที่เราคิดว่าจะจะตอนหรือว่ากำลังจะทำการตอนเนี่ย ควั่นเลยครับ ควั่นแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ควั่นแล้วขูดนะครับ ขูดเนื้อเยื่อก่อนก็ได้ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับ วิธีการปล่อยก็ปล่อยจนเนี่ยครับ กิ่งด้านล่างอย่างเห็นในรูปนี้ครับ ด้านล่างเนี่ยกิ่งงอกเลยเห็นไหมเห็นกิ่งอ่อนๆนี่งอกขึ้นมาใหม่เลย ปล่อยไว้เลยครับ เขาไม่ตายนะครับ เขาปล่อยไว้ได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันหรือมากกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่พืชนะ เขาไม่ตายนะครับ รอให้เขาหิวอาหารมากๆ ให้เขาต้องการอาหารมากๆ เราค่อยไปทำการตอนเขาก็ได้นะครับ อันนี้มันจะเป็นเทคนิคที่จะทำให้เขาออกรากไวขึ้น และอีกวิธีการก็คือตัดยอดของเขานะครับ ตัดยอดของเขาเวลาเราไปคว้านไปตอนเนี้ยคือตัดยอดทิ้งเลยครับ การตัดยอดก็จะช่วยในเรื่องของการไม่ให้นำอาหารไปใช้ในกิ่งนั้นจนหมดไปนะครับ ก็คือยังจะสะสมอาหารไว้ได้ ให้เขายังมีชีวิตอยู่นั่นเอง แล้วกระบวนการตอนนะครับ สิ่งที่นำมาหุ้มและออกรากได้ไวที่สุด อันนี้คือเทคนิคที่สองนะ คือรากผักตบชวา อันนี้พิสูจน์มาแล้วทดลองมาแล้วนะครับ ออกรากไวกว่า วัสดุชนิดอื่น มากกว่าขุยมะพร้าว มากกว่าดิน หรือมากกว่าวัสดุที่เป็นพิษมอสอะไรต่างๆ อันนี้อันนี้ออกรากไวกว่า แล้วข้อที่สามนะครับ เทคนิคที่สามเลยก็คือนำฟอยล์นะครับ ฟอยล์เนี่ยก็คือเราจะใช้ถุงของขนมก๊อบแก๊บต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมที่ขายอยู่ตามร้านสะดวกซื้อนะครับ ที่มันเป็นฟอยล์ สะท้อนแสงสีขาวๆตัวนั้นน่ะเอามาห่อหุ้มได้เลยนะครับ กระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยหนึ่ง สอง สามขั้นตอนเนี่ยจะช่วยเร่งนะครับรากให้ออกไวยิ่งขึ้นบางคนก็จะถามว่าเอ๊ะต้องใช้น้ำยาเร่งรากไหมถ้าสะดวกใช้ก็ใช้แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้สามขั้นตอนดังที่บอกไปก็คือหนึ่งควั่นแล้วทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับปล่อยให้จนด้านล่างเนี่ยงอกแตกต้นออกมาใหม่แตกกิ่งออกมามาเลยเทคนิคที่สองนะครับก็คือห่อหุ้มด้วยรากผักตบชวาอันนี้ก็คือตัวเร่งอีกหนึ่งตัวนะครับเทคนิคข้อที่สามนะครับก็คือหุ้มด้วยฟอยล์หรือว่าถุงขนมก๊อบแก๊ปที่มันเป็นฟอยล์ที่มันเป็นป้องกันในเรื่องของความร้อนได้นะครับความชื้นและความมืดจะช่วยเร่งให้รากของต้นพืชออกได้ไวยิ่งขึ้นอันนี้คือใช้ทั้งสามเทคนิคนี้รวมกันนะครับผลที่ได้จะออกรากได้ไวยิ่งขึ้น